รอยยิ้มและแววตาที่บ่งบอกถึงความสนุกสนาน ความประทับใจของเด็กนักเรียน โรงเรียนดาลุนฮูดาวิทยา อำเภอรามันจังหวัดยะลา ที่ถ่ายทอดออกมาขณะกำลังหยอกล้อ และการชุลมุนกับการเก็บภาพเป็นที่ระลึก คู่กับหุ่นทหารพราน ที่กรมทหารพรานที่ 41 นำมาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน สิ่งที่แสดงออกมาย่อมยืนยันถึงความผูกพันอันเหนียวแน่น ระหว่างเด็กๆกับพี่ๆเหล่าทหารชุดดำได้เป็นอย่างดีขณะที่คุณครูอาวรบารู รองผู้อำนวยการโรงเรียน เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า ผู้ปกครองเองก็เต็มใจ สนับสนุนบุตรหลานให้เข้าร่วมกิจกรรม กับพี่ๆทหารพราน
ตัวมัสคอตเป็นตัวเชื่อมค่ะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับทหารอะไรได้ดีมากเลยค่ะเมื่อก่อนเด็กก็กลัวทหาร แต่พอตัวนี้เข้ามาเขามีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปหา อยากจะไปคุยด้วย
โครงการทหารพรานใจดีเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะผมเข้าใจว่าคืออยากให้มีบรรยากาศแบบสบายๆทหารไม่ใช่ดุร้ายหรือว่าเป็นภาพในจินตนาการมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆเนี่ยพวกเราใจดีทุกคนแต่เราไม่รู้จะสื่อยังไง เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้เราน่าจะมีพวก น้องการ์ตูนอะไรต่างๆอะไรที่เด็กกรุงเทพมีเด็กที่นี่ก็น่าจะได้เล่นได้เห็นด้วย คือมัสคอตอะไรต่างๆมันเป็น หุ่นอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดีมันเล่นกับน้องๆซึ่งน้องๆก็ชอบ
เดี๋ยววันนี้นะคะซีจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของมัสคอตวันนี้ค่ะกำลังเล่นสนุกกับน้องๆอยู่วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างตามซีมาเลยค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าชุมชนจะจัดกิจกรรมใดขึ้น สิ่งที่ขาดไม่ได้คือหุ่นทหารพราน เพราะนี่คือสายใยบางๆ แต่ทว่าเหนียวแน่น ที่เชื่อมโยงความรัก ความไว้วางใจ ความเชื่อมั่นที่มีต่อกัน ระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่รัฐ ประการสำคัญอย่างสร้างทัศนคติที่ถูกต้อง เกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การสร้างความรู้สึกอันดีและสานความสัมพันธ์กับคนในท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ทั้งนี้เพื่อต้องการให้พี่น้องในพื้นที่ตระหนักว่าสิ่งที่กองทัพบกกระทำนั้นไม่ใช่เป็นการปราบปราม หากแต่เป็นการดูแลความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สิน และเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างกัน หากเมื่อพื้นที่ใดสงบสุขแล้ว หน่วยงานก็สามารถลงไปพัฒนา เพื่อยกระดับมาตรฐานวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ให้ดีขึ้นอย่างเต็มที่ และที่สำคัญคือการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกของพี่น้องไทย ทุกศาสนาบนพื้นแผ่นดินเดียวกัน โดยปราศจากเงื่อนไขและกำแพงใดๆขวางกั้น